สวัสดีนะครับ สวัสดีชาว ชาว otaku Gamer ทุกคนนะครับวันนี้ฮีโร่เตอร์จะมานำเสนอเกม mstar กันนะครับ ผมไม่เคยเล่นแล้วฮะผมก็ มัวๆเล่นเอา เออเออเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะฮะเดี๋ยวปรับอะไรนิดนึงนะ มันก็ไม่แหลกกันอยู่แล้วนี่โอ้ โอ้ลูกกี้เต็มงานเข้าแล้วเล่นอะไรดี เออ เนื่องจากผมยังกากอยู่นะผมก็เลยอยากเล่นลูกกี้แต่มันเข้าไม่ได้โอ้ย ช่างมันครับผมมาเข้าวันนี้ก็ได้ เออมาเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟไหนดี สร้างห้องเลยครับโอ้เราสดพอชื่อกำชื่อ ชื่อว่ากำเบยนะฮะ ดูดิมันจะมีใครเข้าไหม <coughs> โอ้โทษทีไม่สบาย อ่าเราก็สร้างห้องแล้วนะอ่าเลือกเพลงกันนะเพลงอะไรดีวะเนี่ย เออเพลง อืม มีเพลงอะไรน่าเล่นบ้างเนี่ย อ้าวเยสเบ้มี gangnum style ด้วยเอาได้เลยฮะได้ได้เพลงเล่นละ เชิญนะเชิญ โอ้ย คนก็ไม่ค่อยจะเข้าโอ้คนเล่นน้อยจังเลย เห็นเขาบอกว่าเกมนี้แม่งเอ่อเต้น เหมือนที่สุดผมก็เลยอยากรู้ว่ามันเต้นเหมือนยังไงนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวจะลองว่าเล่นไปเรื่อยๆดู โอ้ยไม่มีใครเข้าเลยเว้ย เอาไงดี เดินเล่น วิ่ง วิ่ง ไม่มีทำ <laughs> โอ้ย โอ้ยใครๆผมหน่อยดิใครก็ได้ โอ้ยเข้ามาหน่อย ไม่มีใครเข้าเลยนะครับ โอ้โห เซ็ง ไป ไปดูเซิร์ฟอื่นดิ มาเล่นระดับกลางๆแล้วมันไม่มีใครเข้านะ มาเล่น easy เอาก็ได้ อ้อ ห้องเต็มเจริญ อ้อ ไป ไปที่ไหนดี ไปนี่ครับ สีลม สีลม โอ้ อืม นั่นแหละดีดี โอ้ย เข้ามาเล่นห้องนี้ก็ได้นะ โอ้ย เซ็งจิต เออ เราก็ เออ เพลงอะไรเดียว เพลง ของเกิดเจเนเรชั่น แต่มันเพลงอะไรเนี่ย ไม่รู้ดิ โอ้ย กดกันสักทีดิพี่น้อง โอ้ย นอนนานแล้วเนี่ย ไปงีบสักหน่อย ไปงีบ หลับดีกว่า เริ่มแล้วบอกด้วยนะ เย้ ได้เล่นแล้ว อ้าว เปลี่ยนเพลงทำไมอ่ะ กำเบย เยส แล้วมันเล่นยังไงวะเนี่ย อ๋อ โอเค ได้เริ่มเล่นกันสักที เพลงอะไรเนี่ย อ๋อ ของปามี่ กากากา เอามา เริ่มเล่นกันเลยครับ เยสเค ขนาดไม่เคยเล่นนะเนี่ย <laughs> อ๋อมิดเลย อ๋อมิดไปสองตัวแล้ว อ๋อมิดเลยฮะ ยาวฮะ จำเบยฮะ ไอคนข้างๆก็อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ไอคนข้างๆทำไมจะไม่บ่อยอย่างเงี้ย เซ็งเบยนะฮะ อยู่ที่สามนะครับตอนนี้ กา กากา กากา กากากา เยี่ยม แต่คนข้างๆก็มิดกันบ่อยแล้วกันนะ มิดอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เยอะ อ๋อมิดเลย กำเบยฮะ มิดอีกแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่สามเหมือนเดิมฮะ โอ้เยี่ยมเบยนะฮะ เย้ เอออยู่ที่สามเหมือนเดิมนะฮะ คนข้างๆก็มิดบ่อยเหลือเกิน สงสารจัง เออจบสักทีนะฮะ โอ้ยหนาว ก็อยู่ที่สามเหมือนเดิมนะ ผมก็ไม่เคยเล่นเกมนี้สักเท่าไหร่นะฮะ โอ้ย ฝีมือผมก็ได้เท่านี้แล้วฮะ แต่ผมสงสารคนข้างๆจริงๆนะฮะ คอมมิตบ่อยเหลือเกิน เฮ้ย น่าเศร้าจัง ใจเย็นสู้ต่อไปคาเคชิ ไป ไปดูห้องอื่นบ้างดีกว่า เออดูห้องอื่นกันนะ เราสร้างห้องดีกว่า เดี๋ยวรับ quest กับแป๊บนึง ยืดได้ห้า candy แล้ว เยี่ยมเลยนะ โอ้ ได้รับแล้ว โอ้ย มีห้องไหนน่าเล่นอีกเนี่ย อ๋อ เข้าไม่ทัน สั่งเองก็ได้วะ เออ เราก็ได้สร้างกันแล้ว เออ มาเล่นห้องไหนดีเนี่ย ไปเล่นเพลงอะไรดี เอ้ย ผมยังไม่ได้เล่นgangnum styleเลย ขอผมเล่นหน่อยดิ โอ้ย ใครก็ได้เข้าหน่อย มากันหน่อย เงียบ ไม่มีใครมาเลย โอ้ย เล่นกับผมหน่อย มาแล้วครับหนึ่งคน เย็ดแค่อย่างนี้สิ จุ๊บกับแมวนะฮะ โอ้ คนบ้าอะไรจุ๊บกับแมวเนี่ย คิดได้ไง ออกมาทำไมเรา เข้ามาหน่อย เดี๋ยวขอกัดกับแมวนะ แป๊บนึง เดี๋ยวคนเข้ากันมาแล้ว กดเริ่มแล้วก็กดเริ่มเลย ผมรอเล่นเพลงนี้มาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย อ๋อ ได้เริ่มเล่นสักทีเนาะ เออ เรามาลองเล่นดูนะ เพลงนี้ เห็นเขาบอกว่าเพลงนี้ท่าเต้นมันเหมือนกับ เอ็ม วี จริงๆ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะเหมือนจริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองเล่นดูฮะ เออ โอ้ตอนแรกยังง่ายๆอยู่นะ แต่หลังจากนี้ผมไม่รู้จะกดได้หรือเปล่า ก็ยังสบายสบายอยู่ เอามิดแล้ว กำเบย เอ๊ะ ท่ามันดูคุ้น อย่าบอกนะว่า ท่าเต้นในตำนาน โอ้ใช่เลยฮะแน่นอน โอ้ใช่เลยครับเต้นกันอย่างนี้เลยแหละ โอ้โห เป๊ะมาก โอ้ยเกมเกมมันดีอย่างนี้นี่เองเต้นเหมือนมาก เออ ท่าเต้นเป็นอย่างนี้เองเกมของเกมนี้ ว่าจะได้ผมรู้ว่าผมจะได้รู้นะ อ๋อเตรียมตัวอีกทีนะฮะท่าขี่ม้าของเราท่าในตำนาน โอปะกันน้ำสตาร์ เอามิดยาวฮะ กำเบย เออซิกสไลเดอร์ โอปะกันน้ำตา โอ้ จบสักทีนะฮะ เพลงมันเยี่ยมเบยอย่างเงี้ยเลยอะ โอเคครับเพลงนี้ผ่านไปได้เรียบด้วยดีนะฮะ หรือเปล่า เดี๋ยวที่สอง เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เออผมว่านะ เกมนี้มันก็ดูดีนะ เดี๋ยวผมเล่นอีกเพลงหนึ่งก่อนแป๊บนึง รอบนี้จะเอาเพลงอะไรดีเออ เพลงไหนพอๆผมจะเล่นนะ นั่นผมจะเล่นเพลงที่ บี เอ็ม พี เยอะที่สุดแล้วกัน เออมีเพลงอะไร บี เอ็ม พี เยอะที่สุด Bubble Pop เออลองดูนะฮะ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน มากันเลยนะ อ้าว ไม่กดอีก เอาเล่นสิครับ ผมรอคุณอยู่ อ้าว ไปไหนแล้วเล่า โอ้ เออไม่มีใครเข้าเลย บอดหนักเลยงานนี้ เอ๊ะเวลสี่สิบห้า ขุนปีกคุณดูดีมากเลยนะเนี่ย โอ้ แต่คุณก็ไม่กด คุณมาเข้ามาเพื่อ เออ หืม ใครนี้ โอ้ย มีแมวเหมือนผมด้วย อ่า แล้วเขาก็ไปแล้ว แมว โอ้ย มาเล่นกับผมหน่อยดีครับ ไม่มีใครมาเลยมากันหน่อยดี เย็ดเบ้ ใส่ปีกสวยยะ เออเออไม่มีใครกดเออกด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 สิครับ กดเถอะครับ โอ้ย วิ่งเล่นดีกว่า เริ่มดีกว่าก่อนที่เขาจะหนีไป โอ้ยพี่วิกิได้เป็นหมด ได้เล่นกันสักทีนะเพลงนี้คือชื่อเพลงว่า Bubble Pop ผมเคยดูใน เอ็ม วี เนี่ยมันคงไม่เต้นอย่างนั้นมั้งครับ หรือใช่ ว่าแล้วเชียว <laughs> เต้นซะตุ๊ดเชียว โอ้ย มามันกันดีกว่าฮะ ฮะอย่าบอกนะว่า ชัดๆเลยชัดเจนเลย เหมือนเป๊ะเหมือน เอ็ม วี เป๊ะแหมไม่อยากจะพูด ตุ๊ดเหลือเกิน <laughs> อ้าวมิดยาวฮะ กำเบย เหนื่อย มันก็โอเคนะครับเพลงนี้ แต่มันเร็วไปหน่อย แล้วผมอยากกดไม่ทัน มิสเลย นั่นไง ยาว อ้าว ยาวฮะ ยาวจริงๆด้วย โอ้ยเยอะไป ถามว่าเพลงยากไหม ผมก็มันก็ยากอยู่นะ เออ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หนึ่งอยู่นะฮะ โอ้ เยี่ยมเลย โอ้ กดไม่ทันนะฮะ โอ้ย ปวดมือไปหมดแล้ว โอ้ จบสักทีชีวิต เพลงมันยากจริงๆนะครับ ผมต้องเข้าใจนะ เออ แต่ผมก็อยู่ที่หนึ่งครับ ผมก็โอเคแล้ว โอ้ เออผมว่าวันนี้สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ See you again บ๊ายบาย.